สวัสดีครับ สวัสดีชาว YouTube ทุกท่านนะครับ มาพบกับช่อง tasoundrevo อีกแล้วนะครับ ในคลิปนี้เราจะ มา เดินรอบ เราจะใส่เกียร์แล้วปล่อยเดินรอบเบา รอบเดินเบาพูดยังไงวะ พูดขัดๆเขินๆนี่ใส่เกียร์ถอยนะครับ โอ้โห แรงเอาเรื่องนะครับ มาผมมาเติมน้ำมันอยู่ปั๊มคาลเท็กซ์ใช้เวลาเติมอยู่ประมาณเกือบ20 นาทีนะครับ อันนี้ปล่อยรอบเดินเบานะครับ ไม่แตะคันเร่งเพิ่มนะครับ นี่เกียร์2ครับ ดูความเร็วนะครับ ขึ้นไปเท่าไหร่ อันนี้ผมจะแตะรอบเดินเบาจนถึงเกียร์6เลยนะครับ เอาจนถึงเกียร์6เลย มีรถนะครับ มีรถนะ เกียร์1นะครับ เดี๋ยวปล่อยไปสักพักนะครับ ว่าจะขึ้นเท่าไหร่ นี่เล่นถนนหลวงเลยนะ เกียร์1อยู่ประมาณเกือบ20นะครับ เกือบ10 กิโลเมตรต่อชั่วโมง อันนี้เกียร์2นะครับ เกียร์2อยู่ประมาณ 16-17 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับไปดูที่เกียร์3ครับ เกียร์3นะครับ อยู่ที่27-28 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเกียร์4ครับ เวลาปล่อยคลัตช์ค่อยๆปล่อยนะครับ มันจะได้มี แรงบิดขึ้นนะครับ ไม่มีที่ไปนะครับ ต้องเลี้ยวซ้ายครับ เลี้ยวซ้าย ตรงนี้คือแยกนี้คือเลี้ยวได้สบายๆนะครับ อันนี้ผมลากอยู่ที่เกียร์4นะครับ ปล่อยเกียร์4นะ เกียร์4นะครับ จะดับนะ เอาปล่อยแบบเกียร์4นี่แหละ ถ้าเลี้ยงคลัตช์เป็น มันก็ไปต่อได้นะครับ เลี้ยงคลัตช์เป็นก็ไปต่อได้ เกียร์4บอกแบบนิ่งๆนะ เกียร์4อยู่ที่ รอบเดินเบาเกือบ40 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ประมาณสัก 38-39 ได้นะครับ ไปที่เกียร์5ครับ เกียร์5มาดูนะครับว่าขึ้นเท่าไหร่ เดี๋ยวผมจะหลบซ้ายนะครับ เพราะว่าด้านหลังมีรถ เกียร์5ครับ เกือบ อันนี้ยังเป็นรอบเดินเบาอยู่นะ รอบเดินเบาเหมือนเดิม อยู่ที่ เกือบ50 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ประมาณสัก เท่าไหร่เนี่ยเดี๋ยวดูก่อน ประมาณ 48 กิโลเมตรต่อชั่วโมงตามมาตรวัดนะไม่ใช่ตาม GPS นะครับ เดี๋ยวรอให้รถไปก่อนแล้วกันเดี๋ยวค่อยใส่เกียร์ 6 นะครับ อันนี้เกียร์ 5 นะเกียร์ 5 เกียร์ 5 นี่คือเกียร์ 5 นะครับอ่ะใส่เกียร์ 6 ครับ เลี้ยงคลัตช์ดีๆนะเลี้ยงคลัตช์ดีๆ เกียร์ 6 นะครับ เกียร์ 6 อยู่ที่เท่าไหร่ครับ เกียร์ 6 อยู่ที่ เกือบ ประมาณ59นะครับ59กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ นี่คือ6เกียร์นะถ้ามีเกียร์7ต้องใส่ขึ้นประมาณ70นะครับก็ถือว่า6เกียร์ของโตโยต้ารอบต้นมาดีนะครับมาดีแล้วก็ สามารถใส่ได้ทุกเกียร์แต่ผมยังไม่เคยลองแบบบรรทุกนะว่าเกียร์1เกียร์1 2 3ของ Revo อ่ะมันจะสามารถ ใช้ได้หรือเปล่านะครับ โอ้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  ใส่เกียร์ไม่ได้ มือหนึ่งขับไปด้วยจับไปด้วยขับไปด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้พอเพียงแค่นี้ครับเจอกันคลิปหน้าจะเป็นสาระอะไร นะครับก็ค่อยมา คุยกันแล้วก็ถ่ายให้ดูนะครับโอเคครับบ๊ายบาย